สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับอาจารย์หญิงมดในช่องของอาจารย์หญิงมด Channel และคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าชาวราศีเมถุนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม กับชีวิตในเดือนมิถุนายน 2564 จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะของชาวราศีเมถุนในการเลือกไพ่ในครั้งนี้นะคะทำจิตใจให้สงบนะคะ เราจะได้จูนความรู้สึกของกันและกันในการหยิบไพ่ค่ะ ไปค่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปฟังกันเลยค่ะ ว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับ FC ที่น่ารักทุกๆคนของอาจารย์หญิงมดนะคะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจและการติดตามที่มีเข้ามาด้วยค่ะ ในด้านของการงานกันก่อนเลยนะคะ ในด้านของการงานเป็นเดือนที่จะมีการเริ่มต้นในการทำอะไรสักอย่างในช่วงนี้ ซึ่งคุณค่อนข้างจะมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำมัน เช่น ถ้าคนที่ทำธุรกิจก็จะเป็นในเรื่องของ การพัฒนาปรับสูตร ปรับรูปแบบใหม่ๆ หรือว่า มีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ส่วนคนที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไป ก็จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามา ให้คุณได้ทำหรือเป็นช่วงเวลาของการทดลองงานนะคะ การทำงานเป็นช่วงที่คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ การทำงานจะเกิดปัญหาเสียหายขึ้น ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรในการจัดการแก้ไขมัน ทำให้งานของคุณเนี่ยจะเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นดังนั้นในช่วงนี้คุณควรจะจัดระบบระเบียบการทำงานให้เรียบร้อย ด้วยความสมดุลที่ดีนะคะ ในการทำงานของคุณ แล้วการทำงานของคุณในเดือนนี้ถึงจะราบรื่นไปได้ด้วยดีได้ โอกาสที่จะเกิดปัญหาในช่วงนี้นะคะ การทำงานเนี่ยก็จะน้อยด้วยเช่นกัน ถ้าคุณไม่ประมาทและรู้จักระวังนะคะ ส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นช่วงที่ธุรกิจเนี่ยยังต้อง เจอกับปัญหาของสภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้คุณเนี่ยทำอะไรได้ ยากลำบาก ต้องพยายามคอยที่จะหาช่องทางเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมันไปต่ออยู่ตลอดเวลา แต่สถานการณ์เท่าที่ดูนะคะ ก็ไม่ได้แย่ธุรกิจยังไปได้ดีอยู่นะ โดยเฉพาะในด้านของผลิตผลที่ดีในช่วงนี้ทำให้คุณมียอดขายแล้วก็ได้ผลกำไรดีทีเดียว ยิ่งคุณมีความเผื่อแผ่มีการรู้จักแบ่งปันนะคะ บ้างนิดๆหน่อยๆ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสดีๆ ที่จะเกิดผลดีตามมาในอนาคตค่ะ แต่ก็ยังมีภาระที่ต้องดูแลและปัญหาในเรื่องของลูกน้อง ที่ดูจะไม่ค่อยจะร่วมมือกันเท่าไหร่นะคะ ในการทำงานแบบว่า ยังการทำงานเนี่ยในช่วงนี้ไม่ค่อยมีความเต็มที่ที่จะตั้งใจทำงานนะคะ ให้กับเราเท่าไหร่ในช่วงของเดือนนี้การลงทุนในเดือนนี้เนี่ยการร่วมหุ้นกับคนรักจะดีสำหรับคุณค่ะในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันที่ดี ในด้านของการเงินนะคะ เป็นช่วงที่เหนื่อยกับภาระที่เยอะ รายรับมีเข้ามาเยอะพอสมควร แต่ก็มีรายจ่ายรอให้คุณต้องจ่ายเยอะไม่แพ้กันนะจ๊ะ จะหมดเงินไปกับภาระหนี้สินและภาระของตัวเอง ที่จะคิดเอาไปลงทุน เพื่อเริ่มต้นที่จะลองทำอะไรสักอย่างให้กับตัวเองในช่วงนี้และภาระทางครอบครัว เช่นลูกหรือญาติพี่น้อง ซึ่งเป็นภาระที่คุณเนี่ยอาจจะต้องดูแลช่วยเหลือนะคะ คือคุณก็จะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องพวกนี้ในช่วงนี้นะ ถึงสถานการณ์การเงินเนี่ยดูจะไม่ค่อยดี แต่ว่าคุณก็ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึกแบบว่าแย่อะไรนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้เราอาจจะต้องแบบว่าอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้ยังเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย ใช้จ่ายอะไรมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนหลอกโดนโกงด้วยในช่วงนี้ และส่งผลทำให้มีปัญหาให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ในเรื่องของเงินเงินทองทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าเชื่อใจใคร แล้วก็อย่าให้ความโลภเนี่ยเข้ามาทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพด้วยนะ ช่วงนี้เนี่ยจะไปดำเนินการติดต่อเรื่องอะไรนะคะ ที่มีเรื่องเงินเงินทองทองด้วยแล้วเนี่ยคุณควรที่จะเข้าไปจัดการติดต่อพูดคุยทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะปลอดภัยที่สุดในช่วงนี้ แนะนำว่าการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ต้องรู้จักที่จะหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ถูกหลอกล่อนะคะ จนเกิดเป็นความต้องการ ความอยากและความโลภ จะจ่ายเงินออกไปเนี่ยก็อยากให้คิดทบทวนให้ดีนะคะ ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น อะไรที่ดูไม่น่าไว้ใจก็ต้อง ตัดบทปฏิเสธหรือเดินหนีไปซะ แล้วดูแลเอาใจใส่การเงินให้ดี ด้วยการเก็บสะสมไว้นะคะ ในช่วงนี้คือพยายามออมเงินอะยิ่งเก็บยิ่งดีอะค่ะ แล้วการเงินในเดือนนี้ของคุณก็จะดีขึ้น และในช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้ระวังความใจดีจนเกินไปของคุณนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยเกิดความประมาทเกิดขึ้นจนพลาด ทำให้เราเนี่ยต้องมีปัญหาในด้านของการเงินเกิดขึ้น โชคลาภนะคะ เดือนนี้จะได้มาอย่างเต็มที่ค่ะ จากการตั้งใจทำงานในการดูแลเอาใจใส่ให้กับการทำงานของเราตลอดมา ในด้านของความรักนะคะสำหรับคนโสดจากการดูแลเอาใจใส่นะคะ ที่คุณมีให้แก่คนรอบข้าง เปรียบเสมือนคนในครอบครัว จะทำให้คุณเนี่ยเจอกับความรักในช่วงนี้ได้ ที่คุณเนี่ยจะเป็นต่อด้วยนะคะกับความรักของคุณในช่วงนี้ ทุกอย่างเนี่ยดูจะอยู่ในการควบคุมของคุณ แต่จะติดปัญหาที่คุณจะมีความกังวลที่จะต้องอยู่ร่วมกันในอนาคตนะคะ ว่า คุณจะไปกันได้ไหม จะมีปัญหาให้คุณต้องผิดหวังเสียใจไหม อะไรแบบนี้นะคะ แนะนำว่าหากมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ ก็อย่าไปคิดไปกังวลหรือว่า จินตนาการไปไกลนะคะ แค่อยู่นะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็มองไปตามความจริง แล้วใช้หัวใจนะคะ อย่างเดียวเท่านั้น ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วความรักของคุณน่ะจะราบรื่นไปได้ด้วยดีได้ค่ะ และช่วงนี้นะคะ ระวังถ้าหากไม่อยากกลายเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัว ก็อย่าทำอะไรตามใจอารมณ์ของตัวเอง โดยที่ไม่มองไม่สนใจเลยนะคะ ว่าผลที่ตามมาในอนาคตจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ส่วนความรักของคนที่มีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักเนี่ยเป็นไปอย่างสงบ อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง ทำให้ต้องเป็นกังวล แต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกจัดการไปได้ด้วยดีค่ะด้วยความเก่งและก็ฉลาดในตัวคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ต้องพยายามเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ต้องสตรอง เพื่อคอยดูแลความรักของเราให้มันไปต่อได้ด้วยความมั่นคงค่ะ ซึ่งลึกๆคุณก็แอบเป็นกังวลใจกับเรื่องความรักในอนาคตนะคะ อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ และต้องการให้ความรักเนี่ย มีการวางแผนที่มันดีกว่านี้นะคะ ในเรื่องของอนาคตข้างหน้า แนะนำว่าถ้าคุณอยากจะให้ความรักของคุณมีอนาคตมากกว่านี้ และสมบูรณ์มากขึ้น คุณต้องไม่เลือกที่จะทิ้งนะคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะไม่ได้สมบูรณ์ดีแบบครบถ้วนทั้งหมด หรือว่าไม่ได้เพอร์เฟกต์หมดทุกอย่าง และคุณมองไม่เห็นแบบแผนอนาคตด้วยก็ตามนะคะ ก็อยากให้คุณเนี่ยลงมือค่ะ ลงมือที่จะสร้างมันขึ้นมานะคะ โดยพยายามมองหาเป้าหมายนะคะ ความต้องการของเราเองนะให้ชัดเจน แล้วคุณก็ทำมันโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แล้วโอกาสที่ความรักของคุณจะมีความสมบูรณ์และมีอนาคตนะคะ ที่ดีมีแบบแผนที่ชัดเจนได้ค่ะในช่วงนี้ เท่าที่ดูนะคะ ความรักโดยรวมในช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะ ไม่มีปัญหาอะไรให้ ต้องเป็นกังวลหรือว่ารู้สึกไม่ดีอะไรนะคะคนรักก็ดูแลช่วยเหลือดี เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็พยายามนะคะให้อิสระนะคะกับความรักของกันและกัน พยายามอย่าไปคาดหวังว่าความรักมันต้องเป็นอย่าง ที่เราคิดที่เราต้องการ อยู่แบบนิ่งๆสบายๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้างกับบางเรื่อง แล้วความรักของคุณในเดือนนี้จะราบรื่นไปได้ด้วยดีอย่างมีความสุขด้วยค่ะมานะคะในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพโดยรวมนะคะ แข็งแรงดีสามารถทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรได้อย่างปกตินะคะ ก็ถ้าจะมีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเจ็บคอปวดเมื่อยตามแขนและขานะคะ หรือว่าปวดหลังนะคะ เป็นในเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อแบบเล็กๆน้อยๆนะคะซะมากกว่าไม่มีความน่ากังวลอะไร แต่ก็อย่าได้มั่นอกมั่นใจนะ หรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีอย่างเต็มที่แล้ว ป้องกันทุกอย่างได้เต็มที่แล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้ประมาท อยากให้ระวังค่ะ ในช่วงนี้การสังสรรค์ หรือว่าการพาตัวเองไปอยู่ที่มีคนเยอะ การไปจับกลุ่มอยู่กันหลายๆคนนะคะ แล้วก็การดื่มด้วยนะคะ จะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ในช่วงนี้แนะนำว่านะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็อยากให้ดูแลตัวเองให้มาก ก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานน้ำให้มากๆ แล้วก็อย่าพยายามขี้เกียจนะคะ อั้นปัสสาวะ ปวดก็ควรจะ ขยันเข้าห้องน้ำบ่อยๆหน่อย อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เราเจ็บป่วยหรือว่าปัสสาวะอักเสบหรือว่าไตมีปัญหานะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็พยายามเลือกทานอาหารที่ดีนะคะ แล้วก็มีประโยชน์เนี่ยให้กับตัวเอง แล้วสุขภาพของคุณในเดือนนี้ก็จะแข็งแรงดีไม่เจ็บป่วยอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในด้านของอุบัติเหตุนะคะ ก็เช่นกัน ให้ระวังในเรื่องของระบบไฟฟ้า หรือว่าการอยู่ที่ มีตัวเชื่อมต่อหรือว่ามีตัวล่อนะคะ กับไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ พยายามอยู่ห่างๆ ถ้ารู้สึกว่าดูแล้วเนี่ยมันท่าจะไม่ดีอ่ะ อย่าพยายามฝืนหรือว่าพยายามที่จะเข้าไปยุ่งหรือไปช่วยอะไรนะคะ ควรจะรอค่ะ รอให้คนที่เขาชำนาญนะคะมา แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ มาจัดการจะดีกว่า แล้วคุณจะไม่เกิดอุบัติเหตุในช่วงนี้ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย ที่สำคัญนะคะ อย่าลืม Subscribe และก็กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และหากผิดพลาดประการใดนะคะ หรือว่าไม่เป็นที่พอใจกับทุกๆคนเนี่ย อาจารย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ